สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ One Free Day คลิปนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่กันที่หัวหิน จะมีที่ไหนน่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่แรกกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือ Le Celeste Cafe ก็อยู่ที่ชะอำเลยนะครับ เป็นคาเฟ่สไตล์สวนฝรั่งเศสชนบท ที่มีกลิ่นอายของความเป็นวินเทจนะครับ มีมุมถ่ายรูปให้สวยเยอะมากๆ แถมมี prop ให้เราใช้ด้วย บรรยากาศดีเลยนะครับ ความพิเศษของที่นี่นะครับก็คือจะมีทั้งโซน indoor และ outdoor นะครับภายนอกร้านนะครับก็จะมีสวนเล็กๆ ที่ตกแต่งไปด้วยต้นไม้นานาชนิดแตกต่างกันไป ส่วนโซน indoor นะครับก็จะเป็นอาคารสีขาวนะครับที่ภายในตกแต่งไปด้วยของวินเทจสไตล์ฝรั่งเศสนะครับให้บรรยากาศที่อบอุ่นนะครับแล้วก็รู้สึกถึงความเป็นชนบทของทางฝรั่งเศสมากๆเลย หนึ่งข้อที่เราชอบที่นี่มากๆนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีพื้นที่กว้างขวางพร้อมกับมีสวนเล็กๆให้เราได้เดินเล่นนะครับชิลๆทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัดจนมากเกินไปนะครับเพราะว่ามีพื้นที่ให้เราใช้สอยเยอะ และตรงจุดนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่อยู่ด้านหลังของร้านนะครับก็จะมีสวนเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับเหมาะแก่การถ่ายรูปเล่นมากๆเลยเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศเลยดีกว่าครับ ร้านต่อมานะครับก็คือร้านไอติมสเตชันเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับที่ใครผ่านมาเส้นชะอำเนี่ยก็ต้องแวะเข้าไปถ่ายรูป เป็นร้านขายไอติมสุดฮิตเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาทำร้านให้อยู่ในโบกี้รถไฟ ซึ่งเป็นจุดเด่นมากๆเลยนะครับท่ามกลางสวน Desert Garden ร้านนี้หาไม่ยากนะครับเพราะว่าตั้งอยู่ในปั๊มเชลนะครับอยู่เส้นที่มุ่งหน้าไปทางหัวหิน นอกจากการตกแต่งร้านนะครับที่มีความแปลกตาเพราะว่าอยู่ในโบกี้รถไฟแล้วเนี่ยอีกหนึ่งจุดเด่นของร้านนี้นะครับที่ต้องพูดถึงเลยก็คือรสชาติของไอติมนะครับเพราะว่าที่เนี่ยอร่อยมากเพราะว่าเขาอะทำไอติมเป็นแบบ homemade โดยใช้สูตรของตัวเองด้วยความที่เป็นไอติมแบบ homemade นะครับมันก็เลยทำให้ไอติมเนี่ยมีความเข้มข้นเราสามารถสัมผัสได้ถึงเนื้อของวัตถุดิบนะครับที่อยู่ในแต่ละรสชาตินั้นๆแนะนำเลยนะครับให้ลองกินไอติมที่นี่แล้วจะติดใจ ที่ต่อมานะครับก็คือร้านยูเลกาเป็นอีกหนึ่งร้านคาเฟ่ดีๆสำหรับใครที่กำลังมองหาคาเฟ่และร้านอาหารสุดชิคแบบติดริมทะเลชายหาดแบบนี้เลยนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตรงนี้เป็นชายหาดส่วนตัวนะครับเลยทำให้เงียบสงบไม่มีผู้คนเพ่นพ่านนะครับก็เหมาะแก่การมานั่งชิลพักผ่อนริมทะเลแบบสุดๆไปเลยก็จะมีทั้งโซน indoor และ outdoor นะครับแล้วก็สามารถเลือกนั่งตามที่เราชอบได้เลยส่วนใครที่ชอบนั่ง outdoor นะครับก็จะมีพื้นที่นะครับให้เราออกไปนั่งรับลมรับแดดนะครับก็จะมีโต๊ะที่อยู่กลางสนามหญ้าให้เราได้นั่งพักผ่อน ใกล้ชิดกับธรรมชาติชิลๆเลยนะครับ บรรยากาศคือดีมาก เดินเลยไปอีกหน่อยนะครับ ก็จะเป็นส่วนของชายหาดนะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็นชายหาดส่วนตัวของทางร้านเลยนะครับ ก็สามารถลงไปเดินเล่นถ่ายรูปเล่นกันได้ นี่นะครับก็จะเป็นโซนของที่พักที่เป็นรถบ้านนะครับ ใครสนใจเนี่ยก็ลองค้างคืนดูได้นะครับ ก็วิวดีมาก เพราะว่าตรงนี้ตั้งอยู่ติดริมชายหาดเลย คือออกมาจากรถบ้านเนี่ยก็คือมองเห็นวิวทะเลอันสวยงามเลย ที่ต่อมาก็คือ Swiss Sheep Farm นะครับ เป็นฟาร์มแกะสุดน่ารักในบรรยากาศแบบโรงนาสไตล์ยุโรป เหมาะแก่การพาครอบครัวมาเที่ยวมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยน่าจะชอบที่นี่ ส่วนเรื่องของค่าเข้าชมนะครับ ขอบอกเลยว่าถูกมากๆ ผู้ใหญ่แค่ 50 บาทเท่านั้น แล้วก็เด็กแค่ 30 บาทเองนะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยก็จะเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ความพิเศษของที่นี่นะครับก็คือเราจะได้ใกล้ชิดกับสัตว์นานาชนิด แถมยังสามารถให้อาหารสัตว์ได้นะครับ ก็จะมีจุดที่เขาขายอาหารแล้วเราก็สามารถซื้อและนำไปป้อนกับน้องๆได้เลย ที่ Swiss Sheep Farm นะครับเป็นสวนขนาดใหญ่นอกจากกิจกรรมให้อาหารสัตว์ต่างๆ แล้วเนี่ยยังมีพื้นที่สวยๆที่เขาจัดมุมต่างๆ ให้เราสามารถเข้าไปถ่ายรูปเล่นกันได้ แถมวิวทิวทัศน์รอบๆแถวนั้นนะครับก็สวยนะครับเพราะว่าลายล้อมไปด้วยบรรยากาศของธรรมชาติ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวกันที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการอ่านรีวิวหรือว่าบทความสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook One Free Day เพจท่องเที่ยว และหากใครที่ต้องการจะดูมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ ก็ไปดูได้ใน IG เต้_ธนิต